มติครม.กำหนดหลักเกณฑ์รับเงินเยียวยา 7,000 บาท จากโครงการเราชนะ โดยให้เงินช่วยเหลือไม่เกิน 3,500 บาทต่อคน ต่อเดือน ระยะเวลา 2 เดือนคือ เดือนมกราคม ถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 เพื่อใช้จ่ายด้านอุปโภคบริโภค สาธารณูปโภคที่จำเป็น และการเดินทาง เกิดการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ หลังเกิดการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยคุณสมบัติของผู้ได้รับสิทธิ์ประกอบด้วย กลุ่มที่ 1 กลุ่มอาชีพอิสระ ได้แก่ พ่อค้าแม่ค้า คนขับแท็กซี่ คนขายลอตเตอรี่ วินมอเตอร์ไซค์ เป็นต้น กลุ่มที่ 2 กลุ่มเกษตรกร กลุ่มที่ 3 กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มที่ 4 กลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และกลุ่มผู้เข้าร่วมโครงการเที่ยวด้วยกัน กลุ่มนี้ระบบจะส่งข้อความให้กดรับสิทธิ์โดยไม่ต้องลงทะเบียน สำหรับผู้ที่ไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ หรือไม่มีชื่อในระบบ ต้องลงทะเบียนผ่านแพลตฟอร์ม www.เราชนะ.com ในวันที่ 29 มกราคม 2564
ในส่วนของการจ่ายเงิน ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยกลุ่มนี้คือเรามีฐานข้อมูลเราทยอยจ่ายเราจะจ่ายสัปดาห์ละ 1,000 รอบแรกที่จะได้คือวันที่ 5 กุมภา
5 กุมภาพันธ์
นะคะ เข้าเลยนะคะในส่วนของกลุ่มนี้จะมีรายได้ที่เราส่งเข้าในบัตรอยู่แล้วถูกไหมคะ
เข้า อืมค่ะ
แล้วมีในส่วนของเงินประจำเดือนที่เป็น top up ถ้ารายได้ของที่เขาได้รับอยู่ ถ้าสมมติได้รับ 800 เราก็ต้องเอา 800คูณ2หักออกจาก 7,000 นะคะ เพราะ 3,500 2 เดือนนี้ 7,000 เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ 3,500 นะคะ ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยรายได้เขาเกิน 30,000 แต่ไม่เกินแสนเขาได้ 700 ต้องเอา 700ค่ะ เพื่อที่จะได้ 3,500 ต่อเดือน แล้วก็ไม่เกิน 7,000 รัฐบาลก็จะทยอยจ่าย เงินเข้าทุกวันศุกร์ค่ะ เริ่มจากวันที่ 5 กุมภาแล้วก็ทุกวันศุกร์
ค่ะ
ในส่วนของกลุ่มที่ 2 กับกลุ่มที่ 3 ถ้าผ่านเกณฑ์นะคะ ก็จะจ่ายเงินนะคะวันที่ 18 กุมภา
18 กุมภาอืม
รัฐบาลก็จะตกเบิกให้ ก็จะจ่ายทุกวันพฤหัสจนครบโครงการ
ข้อสำคัญคือ มาตรการนี้จะไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้ ต้องนำไปใช้ผ่านระบบเพื่อชำระค่าสินค้า เครื่องดื่ม อาหาร และค่าบริการอื่น ๆ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โทร 022739020 Call Center ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน โทร 021111144 หรือสำนักงานคลังจังหวัดมหาสารคาม โทร 043-777-083 043-777-480